ที่เราถ่ายรายการกันอยู่เนี่ยคุณเวก็ถือโอกาสเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บภาพไปด้วยล่ะครับ ตอนนี้คุณเวกำลังโชว์ฝีมือหมักเนื้อเพื่อทำบาร์บีคิวเลี้ยงพิธีกรของเราและเพื่อนๆที่มาในวันนี้ด้วยล่ะครับ
ไอ้วิกกี้อะสนิท
เฮฮามาก
เฮ้ยนี่เราอยู่ไหนเนี่ย
โอ้นี่เหมือนอยู่เมืองนอกเลย
อยู่กับเด็กฮิปฮอปก็อย่างนี้แหละ
สิ
เฮ้ยเขาทำบาร์บีคิวกันบ่อยมากเลยนะได้ข่าว
คือต้องถามก่อนปกติแล้วนั่นนะ มากันอยู่อย่างนี้เหรอฮะวันวันหนึ่งแบบว่าอยู่ลง
ถ้าเยอะอย่างนี้ก็ไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนแวะเวียนมาเรื่อยๆอะบ่อย
แล้วเพื่อนบ้านเขา ยังไงเนี่ยเขากลัวกันบ้างไหม
คือเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ chill อะครับ อย่างพี่หมูเขาเป็น graphic designer เชฟเอียนนะครับ ข้างบ้านเขาก็เป็นเจ้าของ Hide and Seek ครับคือเขาก็มีงานของเขาเขาก็แบบว่า เวลามีงานทีนึงครับเขาก็จะมาจอยคือเขาจะมา
เขา feel เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
feel เดียวกัน
ก็ดีโชคดี
แต่มีไม่บ่อยอะครับ มีไม่บ่อยมีไม่บ่อย
ถ้าฉัน บ้านอยู่ในซอยนี้แล้วจะเห็นอย่างนี้ฉันก็ตกใจเหมือนกันนะเธอ
ถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ www.twister.com/yosibistro หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
อะไรเนี่ยนี่ก็เป็น
ก็ซอยนี้ผมคุมอะครับ
ซอยนี้ใครสวยที่สุด เมีย เมียอธิบายนี้หน่อยเร็ว
อันนี้ต้องเช่าไหมคะ ต้องเช่าที่ไหมคะ
ไม่
ไม่ครับ อันนี้เป็นผนังหน้าบ้านเรานะครับ ก็
สีสวยมาก รูปอะไรอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่า landscape นะครับ เป็น landscape คือแบบเป็นจินตนาการที่เป็น landscape นะครับ landscape ที่เป็นจินตนาการนะครับ
อันนี้คือคุณไปจ้างใครเข้ามาวาดฮะหรือวาดกันเองฮะ
จ้างเพื่อนมาครับ
จ้างคุณมาวาดเห็นบอกคุณจะให้เขาวาดทั้งหมดทั้งกำแพงดีแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าเขาไม่ว่านะคะ
อันนั้นอันนั้นคือส่วนของบ้านคนอื่นครับ คือเราอยู่ในส่วนของบ้านเรา
เราก็แค่หน้าบ้านเรา
แล้วบ้านคนอื่นไม่ช่วยหน่อยเหรอไม่เอาหน่อยเหรอ
บ้านคนอื่นเขาช่วยคอมเมนต์นะครับว่าอ้าวสวยสวยแต่ว่าที่จริงนะครับถ้าใส่แว่น 3D นะครับ มันจะเป็น 3 มิติ
อันนี้คุณแนะนำเพื่อนๆหน่อยสิ
ครับ
แก๊ง
Southside นะครับ มี Southside มีเพชชี่นะครับ มีเจคาร์โล มีทีมเนเวเซ
พี่หนุ่มดูท่าเขาดูท่าเขาจำไว้
นะครับ มีไทเทไทเทแล้วมีแชมป์โลกครับ แชมป์โลก WBC Lightweight Champion สดามนะครับ ก็คือเพื่อนก็ประมาณเนี้ยครับ
เออเนี่ยเธอ
สาวคนเดียว
สาว
ดูแลลูก
ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน นานาไปไหนนานาปลอดภัย
ไม่ถามว่านางจริงเหอะแบบว่าเคยแอบมีน้อยใจบ้างไหมเขาแบบเพื่อนเยอะขนาดนี้
ติดเพื่อนขนาดเนี้ย
น้อยใจไหม
balance เวลา
ๆ เดี๋ยวบอกให้ไหมว่าน้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจป่ะ น้อยใจไหม
มีบ้างบางครั้งแต่ว่าเขาก็ balance เก่งเดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่า
ทีนี้เขาดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนก็ เรียกเพื่อนไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีคือนานาก็เพื่อนเยอะด้วยไงเนี่ยบรรดาเนี้ยเยอะมาก
แล้วเคยพามาปะกันบ้างไหม
ป้าเพื่อนนานาบ่อยอยู่
อ๋อเหรอ
ป้าเพื่อนนานาแล้วเป็นไงเพื่อนนานาน่ารักปะ คนนี้เขาถ่าย MV ด้วยค่ะ
นี่เพื่อนเขาจะมีแต่สวยๆอ่ะเคยชอบแอบชอบเพื่อนนานากันบ้างไหมคะ
ก็นานาเยอะ มีฝรั่งฝรั่ง
ชอบไหมคะ
ซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหมคะ
ก็รู้แล้ว ต้องบอกให้ถือเสียงแก้วหลวง
เน่
คิดเอาเอง
เดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
เอาคอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
คุยคอนเสิร์ตหน่อยเร็ว
Channel V
Channel V Thailand
Channel V Thailand กับไทเทนะครับ จับร่วมมือกันทำคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ วันที่ 19 ตุลาครับที่เมืองทอง Exhibition Hall ใช่ปะ
ถูกครับ
ครบรอบ 10 ปีของไทเทนะครับ
มีแขกรับเชิญใครบ้าง
มีทาง Channel V จัดมาแต่อันนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่หนี
ไปไหน
มีแบงค์วงคลาสนะครับ มีไดโนฟิน มีสาวไซ ดิคาร์โลดีเจบูด้าน้องมด 3G
โอ้โห
พีนาดิอาปนัดดา
ดา
ไดเอนโดฟิน
เอามดดำได้ไหมมดดำไปได้ไหม มดดำมดดำ
ซื้อบัตรได้นะคะไทยทิคเก็ตเมเจอร์
แต่ถ้าเกิดใครไปดูแล้วยังร้องเพลงของไทเทไม่ได้นะฮะถ้าเกิดยังร้องเพลงไม่ได้ ซื้อนี่ไปฟังก่อน
อัลบั้ม Still Resisting นะครับ ครบรอบ 10 ปี เปิดแผ่นป้าย
นี่ นี่
น่าสวยมากสวยมาก
ตอนนี้ทำอาหารก่อน
โอเคเชิญฮะเชิญฮะ
เต็มๆเลยคุยกันแบบเต็มๆเลย
ครับ
ตอนนี้มีอะไรมอบให้คุณโอ๋
เห็นบ้านหลายชั้น
ได้ของทุกคิวเลย
เห็นบ้านหลายชั้นนะฮะ
มือถือ
อ้าวมีมือถือ
คุณโอ๋เชิญ
กลับบ้าน
คืออันนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าดีเวลาแบบบ้านอยู่สูงๆนี้ก็สามารถใช้แบบโทรหาบนล่างกันได้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าโทรศัพท์ Panasonic 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะเป็นดิจิตอลนะฮะมีสองสีทั้งสีฟ้าและก็สีชมพูนะฮะมอบให้ด้วยนะครับนี่เรามอบให้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพวกเขากัน
เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะฮะโอเคครับ
เขาว่าจริงๆเขาไม่เจ้าชู้ใช่ไหมจะพูด
ไม่ครับถ้าคือ
ซื้อ Birkin bag ให้
ไม่ได้พูดเลยเพียงบอกว่าตัดโทรมาหาด้วยเวลาที่ตัดสินใจว่าจะซื้อ Birkin bag
เนี่ยฮะ